เจ้าน่ะตั้งกล้องไว้เนาะเจ้าน่ะ
เอาละ ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DailyLife
ลองดู ลงได้หรือเปล่า
นะจ๊ะ
อ๋อลงอย่างนี้
เออ
ใส่รองเท้าใหม่เลยดีไหมเนี่ยเดินไปเนี่ยเอาใส่ตัวใหม่เลย ใส่รองเท้าใหม่เลย ลองให้สวมๆดูก่อนดูเพิ่งแกะ สวมได้หรือเปล่าลองทดสอบก่อน เอาใหญ่เบอร์ใหญ่แล้วนั่นนี่ ลองดูสิ มันจะพอดีเนาะใส่ได้เนาะวันนี้เนาะ
ครับ ได้ครับได้
ใส่ได้ก็แกะป้ายเลยเนาะ
ได้หรอ
ได้ครับ
แกะป้ายเลย
เก็บไปออก
อ่ะใส่เลยทีนี้
ครับผมครับ
ครับผม ไปใส่เลย บ่ต้องใส่รองเท้าบูทแล้วบนนี้
ครับครับ
มัน
ได้อยู่บ่
ได้ครับ
อ๋อต้องซุบเข้าไปเนาะเดี๋ยวมันยังไม่ค่อยรวมอ่ะนะถ้าใส่ไปใส่มาเดี๋ยวมันก็รวมๆของมันเองแหละ
ครับ
เอานี่เพิ่นเคยเจ้ากันนะเอ้า เพิ่นตรงนี้บ่ตรงนี้บ่
ครับ
เฮ้ยรองเท้าใหม่
ค่อยๆย่างได้ เพิ่นย่างบ่ทันถนัดนะ
โอ้อันนี้ กางเกงบ่นี่
ครับ
กางเกงดีกว่านี้ไม่มีแล้วบ่
ระวังหัว
มีครับมีครับมีครับแต่ไม่ได้ใส่ครับ
มีอยู่ตัวหนึ่ง
กางเกงมีกี่ตัวนี่
มี2-3 ตัวครับ
มีสองสามตัวเสื้อดิ
มีครับ2-3 ตัวมีครับ
เสื้อก็สองสามตัวเห็น มาทีไรก็แบบไม่เห็นใส่เสื้อนะ
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าเสื้อผ้ามีหรือเปล่า
มีครับ
มีอยู่สองสามตัว
ครับมี 2-3 ตัวมี
อ๋อมีอย่างละสองสามตัว
โอ้
เสื้อก็สองสามตัวกางเกงก็สองสามตัว โอ้
เก่งแล้วก็ที่นอนกัน
กางเกงกับ
หนาว
ขาดมัดเอาเนาะ
ครับ
มัดเอามัดซ้ายมัดขวาเอา
ครับ
ขาดมันปีนออกมาแล้ว
ครับ มีครับทำไมมีอยู่ครับ
เดี๋ยวหากางเกงมาให้เด้อ
แต่ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อตัวใหม่ก็มีแต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้
ครับมีครับ
โอ้เก็บไว้เนาะ
เออ ครับ
เก็บไว้ไปงานบุญบ่
มาเลยครับเก็บไว้ซื้อครับไว้ใส่นะครับ
โอ้กางเกงขาด เสื้อก็สองสามตัว โอ้ที่นอนเราขึ้นไปนอนข้างบนบ่เมื่อคืนนี่
ครับขึ้นนอนข้างบน
อ๋อขึ้นไปนอนข้างบน ข้างล่างเลยไม่ได้นอน อ่ะเดี๋ยวเราก็ขนข้าวของลงเนาะ โอ้ลมแรงเนาะ
ไปนะไปช่วยลุง
มันหนาวหรือเปล่าลมนี่
เรื่อยๆครับ
มีเสื้อกันหนาวไหม
มี
มีแต่ว่าบริษัทมีจากตัวมีตัวเดียวบ่ ตัวเดียวสองตัวเนี่ย เสื้อกันหนาวก็มีอยู่
มี
สองสามตัวเหมือนกัน ฮะ ผมเอาน้ำมาด้วยเอาท่าน นะฮะเอาน้ำมาด้วยจากที่บ้านเนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ยเราถามหา นะครับเมื่อวานเนี่ยถามหาว่าพ่อขอน้ำมาเติมกระติกหน่อย คุณพ่อตอบว่าไม่มีว่ะ เอาแล้วอยู่บ้านกินน้ำอะไร
กินน้ำใด
กินน้ำใด
ครับ
น้ำก๊อก
น้ำใดน้ำใด
น้
น้ำประปาน้ำก๊อกน้ำใดนั่นแหละ
เออ
ำจากใด
ครับ
นะ
ลูกเราไปซื้อลงยกลุงยกอันนี้มอง
ที่บ้านไม่มีน้ำเป็นขวดๆเหมือนหลังอื่นบอก
ก็ไม่ได้ชื่อ
บริซื้อ มันกินได้อยู่บนน้ำใดนะ
กินได้
ได้ มันไม่เค็มบอก
เหยียบก็ไหว
กินได้
หรือว่ากินแล้วผมกินเค็มนะผมว่า
อ๋อ
เคยกินดูแล้วก็เลยกิน
ครับกิน
แล้วทำไมไม่ซื้อน้ำกินอ่ะมันไม่มีเงินหรือว่าแพงหรือ
ไอ้ข้าวไม่ได้พาซื้อมาครับ
เออ
พ่อไม่พาซื้อกิน ก็เลยต้องกินน้ำใดก็คือน้ำบาดาล ต้องซื้อกินนะต้องกินน้ำบาดาล ซึ่งน้ำแบบนี้เนี่ยมันขวดละ10 บาทนะท่านผู้ชม นี่น้ำแบบนี้เนี่ย เขาจะมีรถมาส่ง น้ำแบบนี้ขวดละ10 บาท นะแต่ว่าที่บ้านหลังนี้เขาจะกินน้ำ
เฮ้ย
นะเขาจะกินน้ำตรงนี้นะ น้ำใด น้ำใดนี่นะ น้ำใดก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำน้ำใด
ราคาบ้างมันแตกหมดเลย
น้ำใดมาแล้วก็กิน น้ำใดคือน้ำดื่มไม่มีเมื่อวานเนี่ย ถามน้องเขาว่าเอ้ยน้ำถามพ่อว่าน้ำขอ
ของพื้นแค่มันวะ
มีน้ำกระติกน้ำขวดไหมจะขอเติมกระติกหน่อย
เอ็มเกียนเอ็มกระดาษ
นะ ถ่ายไม่มีโมชั่นนี่
โอ้เลยนะ
พวกกาย
ก็เป็น นะโอเคครับผม ตอนนี้เราก็เอาของลงนะ
ไม่เอาแท่งที่ลังไหม
เอาลงเลยเอาลงหมดนั่นแหละ เอาของลงมาทุกคน บ้านนี้นะ
เฮ้ย
ยกมา
เอา ขึ้นตี ย่างไหน
ลมแรงมากเลยพี่น้อง ไม่น่าละน้องเขาจะได้ขึ้นไปนอนบนบ้าน ตัวลม
เรื่องนี้ธรรมดา
ทำไมบานะมีปัญญายกกันไหนยกจนนะอัน
เออ
ยกมันมาถลอก ยกขึ้นคนเดียวพี่น้อง
แล้วน่าจะแจ้งเลย
ลงให้หมดเลย ไล่ดูตรงนู้น ก็ของลงอะไรที่เรียบร้อยนะมาถึงหน้างานแล้วทุกท่าน คุณพ่อไม่อยู่นะคุณพ่อไปหาปลา ส่วนลูกชายคุณพ่อ อยู่บนบ้านเมื่อกี้นะเพิ่งจะลงมา ด้านล่างมันหนาวแล้วพัดลมพัดดูดิ
นะครับผม
ดูลมมันพัด
จบแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้อาจจะลงเยอะหน่อยนะครับคลิปนะ
เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น